ดูแลบ้านดูแลเมืองดีๆ น้ำบ่าเดี่ยว ขนาดบ้านอาตมาปู้นยังน้ำท่วมเลยท่าน อยู่บนดอยแต๊ๆ น้ำท่วม ปากั๋นเอารถมาจอดในวัดเต็มหั้น น้ำท่วมมีเกิ่งรถเกิ่งรถอะ ตี้อำเภอแม่อายนะ บ้านโฮงน้อย บ้านโฮงหลวง บ้านป่าบงเหนือ ป่าบงใต้ แม่อายหลวง ยังท่วมหมดเลย ก๋างต้งก๋างนาท่วม น้ำเปียงคอเปียงคอ รถในบ้านตี้จอดในบ้านเปียงกระจกรถ เอามาจอดบนวัดเต็มหั้น เฮาเก็บกั๋นซาว กั๋นซาว กั๋นซาว แควนน้อยเหรอ ฮินดูศรัทธาจอดรถเต็มวัด ก็ย้อนน้ำทุ น้ำถาก น้ำท่วมเนี่ย ยุคปัจจุบันนี้ตี้มันบ่มีคือแผ่นดินสูบ ในสมัยพุทธกาล ตี้โดนแผ่นดินสูบมีกี่คนโยม คนไหนตอบอาตมาได้ เอาไปเลย ชีวิต หนึ่งขวด เฮาหื้อ โอ้ ฝาก็บ่เปิด มันยังได้กิ๋นนี่ ในสมัยพุทธกาลมีคนตี้โดนแผ่นดินสูบกี่คนท่าน กี่คน บ่ใจ้มีกับพระเทวทัตคนเดียวนะ มีห้าคนในสมัยพุทธกาล หนึ่ง พระเทวทัต สอง พระเจ้าสุปพุทธะ สาม พระนางจิญจมานวิกา สี่ นันทมานพ ห้า นันทกะยักษ์ ยักษ์จื้อว่านันทกะ ห้าคนก่อนนะ หนึ่ง พระเทวทัต อันนี้แน่นอน ค่ำพระพุทธเจ้ามาตั้งแต่กี่กัปกี่กัลป์ กี่อสงไขย กี่เจ้นกี่จาติมา ปะล้ำปะเหลือม เพราะอะหยัง เริ่มเก๊าเดิมทีมันแต๊ๆ ตี้พระเทวทัตมันจองเวรพระพุทธเจ้าเฮานี่นะโยม เมื่อก่อนนั้นนะ มีแม่ญิงตี้เป๋นตุ๊กตะเนี่ย มีแม่หยังฮู้ จื้อบ่บอก ตุ๊กข์ยากลำบากลำบน มีสมบัติอยู่อย่างนั้นคือถาดทองคำ มีถาดทองคำอยู่ใบนึ่ง ก็บ่มีหยังจะกิ๋นละ ก็เลยเอาไปถามขาย ไปทองคำ แต่ไปจุ ไปขู่แม่เฒ่าคนนั้นว่า อันนี้มันบ่ใจ้ทองคำ มันเป๋นตองเหลือง ของป๋อม กะจะซื้อเปิ้นในราคาตี้ถูกๆ พระพุทธเจ้าของเฮาเป๋นป้อก๊า มาหันเข้าใส่ โห อันนี้นี่เป๋นถาดทองคำแต๊โลนี่ ก็เลยถามซื้อเอาในราคาตี้แม่เฒ่าคนนั้นขาย เพราะ ป้อก๊าคนนั้นก็เลยจ่ายต๋ามราคาแต๊ๆ พระเทวทัตเนี่ย บ่ปอใจ๋ เป๋นตาอันเนี้ย เป๋นตาป้อก๊าคนเนี้ย หน้าตี้เฮาได้ราคาใน เฮาได้ซื้อในราคาถูกๆ แล้ว โกรธ จองเวรจองกรรม เอามือสองเบื้องกอบขี้ทรายขึ้นมาเนี่ย ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า ข้าขอจองเวรจองกรรมป้อก๊าคนนี้ไปทุกเจ้นทุกจาติ เต้ากับเม็ดทรายตี้อยู่ในอุ้งมือเนี่ย แล้วมันมีกี่เม็ดต้านวะ โอ้ โยม กี่เจ้นกี่จาติ ปะล้ำปะเหลือบ่ฮู้ สุดท้าย ก่อนตี้จะได้เกิดมาเป๋นพระเทวทัต จาติก่อนนั้นได้เกิดมาเป๋นปู่พราหมณ์ชูชก ตี้เฮาได้ฟังในเรื่องของพระเวสสันดร ปู่พราหมณ์ชูชกนี้มีเมียคนนึ่ง ป้อจื้อโตรกะ แม่จื้อว่านางจันที เสร็จแล้วมีลูกคนนึ่งใส่จื้อว่าชูชกะพราหมณ์ เพราะเกิดในขกูลพราหมณ์ เกิดมาแล้ว ป้อแม่มันก็ต๋ายหมด เอาไปฝากกับคุณลุงคุณป้า ก็เพียงได้ 7 เวลา ลุงป้าก็สิ้นใจ เลยไม่มีใครกล้าจะเอาไปเลี้ยง เพราะเขากลัวเสี่ยงชีวิตต้องสูญหาย น่าสงสารแต่ไอ้เฒ่าอาถรรพ์มายึดอาชีพขอทานหากินเลี้ยงกาย ขอทานตึงวันตึงวัน เก็บเงินเก็บคำได้ 100 กหาปณะ จะเอาไว้ตี้ตั๋วเก่าก็กั๋วเปิ้นมาจี้มาปล้น เลยเอาไปฝากไว้กับเปื้อนเก่า แหมหมู่บ้านนึ่งมีลูกสาวอยู่คนจื้อว่านางอมิตดา ฝากไว้แล้วปู่พราหมณ์ก็ไปได้หลายปี๋หลายแล้ง บ่ปิ๊กคืนมา เปื้อนมันก็นึกว่าปู่พราหมณ์ไปต๋ายแล้ว ก็เลยเอาคำปู่พราหมณ์ไปแลกเป๋นเงิน เล่นก๋านพนันพ่อง บ่าแก้วไฮโล ถั่วโปะ ถั่วโป ไพ่เก๊า ก๊าฝิ่น ต้มเหล้า มีหั้นหมด พอเมื่อสตางค์นั้นบ่เสี้ยง ปู่พราหมณ์ก็บ่มา กองสตางค์เสี้ยงปุ๊บ ปู่พราหมณ์แจ๊ะแฮะเข้าบ้านมา บ่จ้างไปหยิบไปยืม บ่จ้างไปขอกับใผ ก็เลยยกลูกสาวชื่อว่านางอมิตดา อายุแค่เพียง 15 สวยบาดตาบาดใจ เป๋นกัณฑ์คำปู่พราหมณ์ อมิตดารูปร่างสวยไม่น้อยและสวยเหมือนน้องพลอยและน้องอ้ำใช่ไหม อมิตดาอายุ 15 หยกหยก แต่ไอ้เฒ่าชูชกน่ะ 60 ปี๋ปาย คนแก่เมื่อมีเมียสาวเอ๋ย คนแก่เมื่อมีเมียสาวอกเอ๋ย ไอ้เฒ่าชูสองนิ้วสู้ตาย จึงพานางไปอยู่บ้านทุนวิทย์ บอกโยมอีกนิดและโยมจะได้เข้าใจ อมิตดาละถึงจะมีผัวแก่ละนางก็คอยดูแลไม่เคยให้ผัวเจ็บใจ ผัวหิวหุงข้าวร้อนร้อน ผัวหิวหุงข้าวร้อนร้อน เวลาผัวนอนเอานางก็บีบนวดให้ ผัวหลับมาก็นำเสื้อผ้าของชูชกนาเอาหน่อไปซักให้ใหม่ ส่วนเมียพราหมณ์ละพากันอิจฉาละพาไปดุละพาไปด่าอมิตดาก็เสียใจ จึงร้องไห้ว่ากลับมาหาบอกพี่ชูชกจ้าไปหาคนใช้ ชูชกโดยความรักเมียสาว โอกเอ๋ยไอ้เฒ่าจำเป็นต้องไป กับนาสั่งว่ากลับหลังลาบอกพี่ชูชกจ้าอย่ามีกิ๊กใหม่ วันนาฟังเอานี่นะ ผู้พราหมณ์ก็ไปกับไปเซาะเอาสองจารีกันหาจนไปถึงสำนักหรือว่าไปถึงอาสมของพระบรมเวสสันดร เวลานั้นเป็นเวลาเมื่อค่ำ มันคิดว่าเวลาเนี่ยเป็นเวลาเมื่อค่ำ เข้าไปขอเอาสองจารีกันหา เวลานี้คงจำได้แน่นอน เสร็จเรียบร้อยแล้วรอหื้อวันพูกมาเจ๊านางบัดทีออกไปหาผลหมากหลากไม้ก่อน มันก็เข้าไปขอ เพราะกลัวนางบัดทีจะมาขัดขวางการตานของพระเวสสันดร กลางคืนนั้นนางบัดทีเกิดนิมิตกำฝัน ฝันว่ามีจายคนหนึ่งดำดำเนื้อมันกำเหมือนหมีในธรรมเปิ้นว่านะ ทางปันนาราติงในกลางคืนนั้นมารอดนางแก้วยอดกัญญา มาเข้ามาหานางถือดาบ เข้ามามีดควักเอาแก่นตานางออกเตอเบื้องเตอเบื้อง นางเกิดนิมิตกำฝันสะดุ้งตื่นขึ้นมา บ่จ้างไปปรึกษาหารือไผ ตั้งแต่เกิดมาเป๋นคนบ่เกยฝันร้ายอย่างอี้สักเตื้อ มีคนเดียวเต้าอั้นตี้จะแก้กำฝันหื้อเฮาได้ นั่นก็คือพระเวสสันดร พระเวสสันดรอยู่แหมอาสมนึ่ง เอาผ้าห่มหื้อสองจารีกัณหา แล้วก็เข้าไปหาพระเวสสันดร ไปอยู่ตี้จานหั้น บ้านเฮาฮ้องว่าจาน ระเบียง เอามือไปก๊อกก๊อกประตู๋ ก๊อกก๊อกก๊อก เธอมาทำไมอะ เอามือก๊อกก๊อก พระเวสสันดรก่ำลังนั่งภาวนาอยู่ในอาสม พิจารณาว่า เอ๊ะ ใผมาต่อยประตู๋ปอเดิกๆ ดื่นๆ เอ๊ะ ถ้าเป๋นเสียงผีนี่จะต่อยตังบน พระเวสสันดรก็มาพิจารณาในพระทัย
ในใจ๋ว่า เอ๊ะ วันพรุ่งนี้จะมียาจกวณิพกคนขอมาขอตี้ป้อแม่ฮักเหมือนแก้วแก่นต๋า อะหยังตี้ฮัก ต่อไปวันหน้าจะได้เป๋นตี๋นเป๋นมือ นั่นก็คือลูก อะหยังตี้ป้อแม่ฮักเหมือนหัวอกหัวใจ๋ เหมือนดวงใจ๋ นั่นก็คือลูก วันพรุ่งนี้นางจะต้องได้จากลูกจากเต้านี่แล้ว ก็เลยจุนางมัทที หลอกนางมัททีไปว่า บ่ใจ้ว่าจุว่าหลอก คืออุบายว่า นางบ่ได้ไปเจื้อหยังกับกำฝันอันลมๆแล้งๆ ถ้าเขาฝันแน่นะ ตี้ 224 มันก็มาโดนฮากเลือดอย่างจะน้องเลย น้องบ่ต้องไปเจื้อหยังกับกำฝันอันลมๆแล้งๆ น้องไปนอนกับลูกกับเต้าเต๊อะ เหตุกำฝันมันมีอยู่หลายอย่าง เหตุแห่งความฝัน หนึ่ง ธาตุวิปริต สอง จิตอาวรณ์ สาม ลางสังหรณ์ สี่ กรรมบันดาล หนึ่ง ธาตุวิปริต น้องของเปิ้นเป๋นราชินีอยู่ในฮั้วอยู่ในวัง บ่าเดี่ยวนี้นางต้องมานอนเหนือดินกิ๋นเหนือทราย นาง ธาตุในตั๋วของนางบ่ปกติ นางก็เลยฝันไปเลย นางปิ๊กไปนอนกับลูกกับเต้า ตื่นเจ๊ามานางก็ไปเซาะผลหมากหลากไม้ ปู่พราหมณ์ก็เข้ามา ผ่อสองจารีกัณหา สองจารีกัณหาก็เลยฮู้ว่าภัยจะมาเถิงตั๋วเก่า หนีลงไปอยู่ในสระโบกขรณี เอาบุษบงมาบังเกสี เอาผ้าวารีนี่มาบังตั๋ว เอาใบบัวปกหัวไว้ พระเวสสันดรก็ปาอาหยาดน้ำตกเหนือมือพราหมณ์เสร็จเรียบร้อย ปู่พราหมณ์เหลียวซ้ายแลขวาบ่หันสองจารีกัณหา เลยจี๊หน้าด่าพระเวสสันดร ว่าพระองค์ พระองค์หื้อตานกะกำปาก มือถือสาก ปากถือศีล ถ่มน้ำลายขึ้นฟ้า หดหน้าตั๋วเก่า ถ่มน้ำลายลงดิน ตวัดลิ้นกลืนกิ๋น ทั้งนี้มังเสื้อไม่ไล่ พระเวสสันดรก็ว่าข้าบ่ได้ขยิบหูขยิบต๋าหื้อสองจารีกัณหาหนี แต่ตี้ลูกเฮาคงจะไปแอ่วบ่ไก๋ ปาปู่พราหมณ์ไปเซาะตี้ไหนก็บ่ฮู้ ไปปะในสระโบกขรณี ฮ้องจารีกัณหาออกมาเต๊อะคนเต๊อะคน จารีก็ขึ้นมากราบแทบพระบาทของพระเวสสันดร น้ำต๋าจารีตกใส่หลังตี๋นเบื้องขวา น้ำต๋ากัณหาตกใส่หลังตี๋นเบื้องซ้าย จารีตั้งสัจจะอธิษฐานว่า อิทังทานัง บุญตี้ป้อได้หื้อลูกเป๋นตานไปในครั้งนี้ ขอหื้อป้อได้ตรัสรู้ธรรมเป๋นพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ได้เป๋นพระพุทธเจ้าในอนาคตเบื้องหน้า ถ้าหากว่าเสด็จป้อยังบ่ได้เป๋นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเตื้อ ขอหื้อข้าได้เกิดมาเป๋นลูกของพระเวสสันดรทุกภพทุกชาติไป จากอนิจจารีนะ กัณหาชินาผู้เป๋นน้อง ตั้งสัจจะอธิษฐานว่า อิทังทานัง บุญตี้ป้อได้หื้อลูกเป๋นตานไปในครั้งนี้ ขอหื้อป้อได้เป๋นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ข้าขอบ่เกิดเป๋นลูกของพระเวสสันดรทุกภพทุกชาติไป อธิษฐานอย่างนี้ เพราะกั๋นพระนางกัณหาโขด โขดตี้พระเวสสันดรหื้อตานแล้วบ่รอนางบ่ทีปิ๊กมาเตื้อ ยังบ่ได้หันหน้าแม่เตื้อ นี่ ทีนี้เกิดมาจาตินี้ชาลีได้มาเกิดเป๋นราหุลกุมาร ลูกของเจ้าชายสิทธัตถะ นี่ พระนางกัณหาก็ขอเกิดเป็นลูกของพระเวสสันดรเพราะความโกรธาความโกรธความเกลียดเกิดมาจากนี้เลยได้มาเกิดเป็นพระนางอุบลวรรณา ชูชกะพราหมณ์ เมื่อตายแล้ว ตกมหานรกอเวจีพ้น จากมหานรกอเวจีได้มาเกิดยังโลกมนุษย์ได้เป็นพระเทวทัต เป็นลูกของเป็นอ้ายของพระนางยโสธราพิมพา ท่านทั้งหลาย ก็อีแม่เนี่ยกลับจากมาเป็นอีก พระนางอมิตตาเกิดมาเป็นพระนางจินจมานวิกา พระนางมัททีเกิดมาเป็นพระนางยโสธราพิมพา พญาสลีสนใจได้เกิดมาเป็นพญาสลีสุโธทนะราชบิดา พระนางพุทธดีได้มาเกิดเป็นพระนางสิริมหามายา แม่ของพระพุทธเจ้า พระเวสสันตละได้กลับจากเกิดมาเป็น เจ้าชายสิทธัตถะราชกุมารปลายหลังออกบวชสร้างผนวดภาวนา ได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มีพระสงฆ์องค์เจ้าคนใดเข้าไปหาก็เข้าไปบวชเข้าไปบวชมีอัครสาวกะเบื้องซ้ายเบื้องขวามีพระอานนท์เป็นพระอุปถากมีพระสงฆ์พระเจ้าเข้าไปฟังเทศน์ฟังธรรมจนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ พระเทวทัตตอนแรกเข้าไปบวชก็ศึกษาน้ำธรรมคำสอนแต่บ่ได้บรรลุธรรมอย่าง เกิดอิจฉาพระพุทธเจ้า ใครเป็นพระพุทธเจ้าใครชิงเอาแต้นแก้วก็เลย ยังไง จะฆ่าพระพุทธเจ้าปล่อยบะหินบนดอยเขาคิชกูฏกิ้งจะขึ้นมาทับพระพุทธเจ้าบะหินแตกกลางอากาศ สะเก็ดบะหินไปโดนใส่ตีนพระพุทธเจ้าทำให้ห่อพระโลหิต พระพุทธเจ้าทำนายว่าอีกภายใน7 วัน พระเทวทัตจะต้องโดนแผ่นดินสูบหัวละขึ้นไปอยู่บนปราสาท ขึ้นไปอยู่บนชั้นสองชั้นสามก็แล้วแต่ มีวันหนึ่งสำนึกในใจได้ว่าเขาก็คำพระพุทธเจ้าเขามากี่เจนกี่จาดจะให้ไปขอโทษพระพุทธเจ้า ขอพระราชทานอภัยโทษ จะเตียวไปก็กลัวโดนแผ่นดินสูบเพื่อลูกน้องตัวเก่าเนี่ยพระเจ้าที่เป็นฝ่ายของพระเทวทัตแปลงแค่พระเทวทัตนั่งบนแค่ก็ห้ามไป จะไปถึงที่พระพุทธเจ้าประทับอยู่ก็เฮือหมูลูกน้องนะเอาแค่วางไว้แล้วลงไปอาบน้ำชำระกายเพราะมีกระเหือกระไข กว่าจะผสมเปิงควรสาบเหม็นเหือเหม็นใครจะได้เข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า